สวัสดีครับพี่น้องมินมอแคนแฟนหมอลำครับผม มา
พี่มากัน
อะไร
เอาไปใช่ละ
อย่ามาไปกินได้ไหม
ไก่ย่าง
มื้อนี้เราอยู่เทิงรถครับพี่น้องครับอันนี้จะกลับไประยองคือเก่านะครับเนาะ
เอาไปแล้ว
ไอ้ยายเบื่อตัวก่อย
เท่าไรเท่าไร
เอายูโรก็ได้เอา ยูโรคือมานั่งคันนี้
ผิดปกติมันบ่แซม
แมนครับ
มือแล้วดิ
แมนแม่
เนาะ
เช้ามือเลยดิ
ผิดปกติ
อ่ะแมนไปหยังคือมานั่งอยู่นี่อ่ะ
ไปแล้ว
ว่าแมนมักเป็นสาวบ่เนาะ
สองมือแล้วดิ
ไปใส่
มักสาวรุ่นเฒ่า
ผิดปกติแล้ว
มักสาวเฒ่า
มาแต่แม่
ฮะ เออ
โอ้ยเนาะ
ใส่ละใส่ละ
มาอยู่แล้วบลินซื้อตัวซื้อ
มันมักสาวเฒ่าอ่ะ มักสาวเฒ่าเพลงอ่ะ เคยฟังเพลง
กำลังสิได้ครบเบอร์พอดี มานั่งน้ำอายละ
พ่อเมียเดียวผู้สาวเฒ่า
เอาแม่
ข้าวเมียข้าวเมียเขาเป็นข้าวเมียได้เนี่ยเขาสาวเฒ่า
ไปมา
เอามาแล้วก็
ไปทางนี้ ท่านผู้โดยสารหมดแทบ
เอา ปล่อยขึ้นมาแม่
ท่านผู้โดยสารหมดแทบ
เขาจะขึ้นฟังได้กันแน่ใช่ไหม
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
กัน
ขณะนี้สายการบินของเรา เอเชีย ท่านผู้โดยสารที่ขึ้นสายการบินไปไม่กลับนรกกับภูมิพิสัย โปรดอยู่ในความสงบ
อีไปใส่ก็ ไปเลยย่อง
ไม่พุ่น
ไปไอ้
ไปอ้อมน้อยนรกกับภูมิพิสัยสายการบิน
นอนเล่าเล่าเล่า
ไม่กลับนรกกับภูมิ
เล่าเล่าเล่าแบบแม่เล่านอนดีดี หมดจัวกับบ่ตื่นมื้อนั้นหมดจัวขาเนาะ หมดก็ไปหอดหมดงามเต็มกาย บ่ตื่นแม่คนยังมานอนดีเด้ฮ้อน
คือวานไปบ่คือเพจบ่ลอยมันบ่ไป ผู้ใดวันสิไปมันมักสาวเนาะ
คือว่า
เฮ้ยเมียนเยอะ
ใส่ล่ะ
นี่ใช่ล่ะ
ขึ้นมาแม่รถเพิ่นสิออกแล้วเด้อ ยูโร
มันรถปิดประตูลัด
เฮ้ยไปเปิดตลาดอะไร เก็บเก่าของมาหยังเนาะพี่น้อง
บ่ท่อสีโล่งเหมือนไม้เอาลงเนี่ย
แน่ธรรมศาสตร์
มันปิดประตู
แซมเนาะ แซม
บ่เป็นห่วงเมียเลยติละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปใส่
ไม่เยี่ยมยามทำข้าวตั้งดีที่สุด
เออล่ะ
เยี่ยมใจหาข่าวเมื่อคืน
เออเฮ้ยเอื้อยเอิ้นเอาแม่ เอิ้นเอาแน่
เนี่ยกินมาให้อีเมล่า
เอาอีเมไหนอีเมไหน
อีเมดู
โอ้มันเมนบ่ โอ้ยขึ้นหน้าแดงเนาะ
ไปอีหลีติ
ไปอีหลีติไปแล้วบ่
บ่
ไปอีหลี
มันยังไปน้ำอุ่นไปยังไม่หุ่นกามเมียอีหลีล่ะ
ไปแล้ว
เอามาแม่เอ้ย
เปิดไปสู่กูละเอ้ยตาดักไม่บายแล้วกูนะ เออเด็กเจ้าเอ้ยบาย
ตะลิเติมศาสตร์เนาะไปอาดลาด
ขึ้นรถผิดทางขึ้นขั้นเลย หา
เอ๊ะเด็กเจ้าประมาณนางเลยบาดนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งในเปียง หน้าแดงยิ่งครึ่งอยากอายแห้ง ใหญ่ก็บ่เอิ้นเอาน้องแน่
เจ้าพอจังหวัดเนี่ย
พอจะลงนี้ว่าเจ้าว่าจังหวัด
กว่าสิลง แซวเลยแซวไปอาดลาดเลย
เอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็เขามาส่งมาสั่น
มาถือกล่องบอกกันแล้วบ่ได้แถวให้มันฮอด8 นาที
มานั่งนี่ล่ะวันนี้แซวดีหลายแซวก็เลยอยากเอาเคินเท่าก็เลยไปอาดลาด
ยายแซวดิเด้ยายดิเด้แซว แม่ยายทวงเกินบ่หันหน้าไปหาใหญ่เลยเนาะ
บ่แม่นคันหุ่นนั่นมันสบายคันหุ่นนั่นบ่สบายเท่าคันนี้เด้
อีพอนนั่นล่ะบ่ติเออพี่ใหญ่พี่น้อง แอร์เย็นหลายพะนะ เออ หนาวหลายสั่นเบิดมื้อคืนพี่น้องเอ้ยนอนกับบ่ได้หนาวหลายปวดนิ้วปวดมือเบิดพะนะ
แอร์เย็นดอก
แอร์เย็นกันแล้วขึ้น
อบอุ่น
เอออบอุ่น
เออรถบัสสาวน้อยครับ
ไปอาดลาดเลยสิบัดนี้
อาลาดเลย
แม่
เที่ยวหลาย
บ่มาเลยยูโร
บ่มาเลยแซวหลายบ่มาไปอาดลาด
เอาไปเที่ยวหรือยังบ่รู้อีก
ยิ้มกับลูกชิ้นก็บ่ได้กิน
บอกร้านเลย
เอากันบ่ได้ถามมันก็ว่าสินั่งนี่แหละบ่ได้หมู่นี่ผู้นั้นหม้อเนี่ยแต่มันเลยไปเลย
คิดหน่อยวัยรุ่นเนาะมันเขินเด็กหน่อยเนาะ
เที่ยวหลายๆขึ้นปัน
แซวไปอาด
ยืมบ่ได้
อ่ะได้ละไปเอิ้นมาแม่ เดี๋ยวไปเอิ้น
มันบ่มาดอกเออไอ้ทำทาไปเอิ้นดู
ได้ละ
เอออยู่รถคันแดงนั่นล่ะ ห่วยบ่ไปอีหลีตีวางสิ
ไปเอิ้นอยู่เทิงรถมาเด้อไอ้
มาแล้ว
มาเด้อ โอ้ย
บ่มาอีแม่เล่า
ใส่แม่ใส่
เอายังล่ะ
อันมาเอาเนื้อกิน
เอาเนื้อกินหยังเพิ่นบ่เห็นเนื้อกินยามนี้
ว่าไม่รู้กินอยู่ เนื้อกินเนี่ยดิน
เอาเนี่ยหม่องนั่งหม่องเก่าเนี่ย มาหา
ผมนั่งมีมือว่า
บ่ขึ้นมาขึ้นนั่งใส่
นั่งนี้
ไอ้คือตื่นมาคือบ่เห็นกัน
ฮะ
เมื่อไหร่ไอ้บ่เห็นอยู่พี่
ไปนอนพุ่น
ไอ้เห็นอยู่เบาะเพีย
ลงไปนอน
กดตะยออยู่โอ้ยเอ้ยผมหนาวอะนะเอ้ยผมหนาว
เดี๋ยวแต่งคำมานี่เอ้ยผมหนาวนี่ผ้าแพร่ห่มก็มี
แต่งคำปานนี้นี่
ผมมีผ้าแพร่ห่มอยู่
มันจะมาบ่ขึ้นแอวหนาว
โอ้
แอร์หนาวเนาะ อาบน้ำบ่เนี่ย
เอาเนี่ยกิน
นี่เด้เอา
ว่าสิ
ไม่ใส่พี่เขินเฮ็ดหยังก็ว่า
ฮอทดอกฮอทดอก
ฮะ
เอาฮอทดอกนะ
เอาไอ้ว่าเซลเราแล้วนาง
บ่
เอานาง เออ บ่เฮ็ดหยังนี่
มาเล่นซื่อๆสิมานั่ง
ทำท่าเว้าดาบลาลีล่าหลายอันก็ได้เนาะ
เออเวลาหอบผ้าห่มย่างไปย่างมา
ไปอีหลีเขาอีเล่นนี่เขาอีปิดรถด้วยนี่
ไอ้โดนเอิ้นขึ้นมา
มันนี่ครับนี่นะผมเปิดม่วงมาเนี่ย
เอาไม่ยัง
ลงมาแล้วผู้เดียวขึ้นเนี่ยบานเนี่ยเอาไป
มาเอาไปนั่งหมองเสื้อวัวแล้วพี่น้องเอ้ยเขินคัก โอ้ย
หัวไปน้ำเด้อกันครับรถ
ไม่เจอไม่
ซูเปอร์ใหม่ครับวันนี้เราจะมาขับรถเหมือนเดิม
พุ่นน่ะ มาเด้อมาเด้อไอ้บ่เซลแล้วล่ะมา มาไอ้ปิดไล่แล้ว
ฮะพี่ไรแล้ววะเดี๋ยวปิดแน่
โอ้เสียงมันจะเหมือนดิ
นี่นั่งเรือใกล้ๆกัน
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ
ก็ใส่
บ่ล่ะเห็นจะอยู่ในกระจก
มอง
พี่น้องมึงอยู่ในกระจกบ่ล่ะ
ขึ้นมาสามต้อง เดียวกันได้
เอาขับรถบัสร้องเพลงไปนำ
มันเขินหน้าเขิน
เขินไปบีบจงบีบแต่มันนี่บัดนี้
เริ่มบิดแล้ว
แม่โทรหาก็บ่ไปแม่
อันแม่นล่ำล่าล่ำล่าแล้วๆนี่ว่าเสียนี่ไปคิดอยู่เด้
ติ
จักไปเต้นอยู่เต้นผู้สาวทางใด
ติ
มันไปลอยไปหาใหญ่
เป็นคือจำเลยได้สันเด้
ฮะ
แต่แต่นางว่าอยู่ว่าได้จำเลยจำเลย
อย่ามาได้พระเอก100 ล้านเลยนี่
เมียว่า
เดี๋ยวก็
เมียว่า เห็นน้องบ่เสียม เขาลงมาเบิดแล้วเด้ไปซ้าย
น้ำหาติ
เอา
น้ำหาก็บ่เห็นติ
เออ เฮ็ดยางไปนำคนเอี่ยจุ่มเอี่ยยัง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 ไปอยู่ได้แม่เนาะ
น้ำหา
เนอะเออน้ำหาบ่เห็นไล่กาดแต่นี่น้อยๆนี่
เอ้ย
เออล่ะให้เว้าเรียกไม่พุ่นเด้ เด้พี่น้องบ่มาเลยพี่น้องเอ้ยเขินเซลถึกเซลครับ
ของเขานี่ครบยังเลยเบิ่งด้วยนี่จะได้ไป
แล้ว
เร็วๆครบยังครับครบยัง
ครบแล้วเด้
โอเคครับ
อ๋อยังครบเลย
นี่เด้อันโอ้มือไฟไฟ
มองหลังไหม
หมดแล้ว
มาเด้อ
หมดแล้ว
มาขึ้นมา
หมดไปยี่เบอร์
ครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อน้องเด้อเดี๋ยวเช้าถ่ายกันเดี๋ยวน้องชายสิประมาณวันเขิน
ดูให้
เขินครับเวลานั่งอยู่หน้ารถเอ้
โอ้ครบแล้วข้างหลังก็หมดแล้ว
ย มากเกินนะ
ครบหรือยังครับผม
ครบยังครบยัง
ขอบคุณครับขอบคุณการติดตามครับ
ไป
ครับเร็วเด้อครับไปนอนไปเร็ว
ท่านผู้โดยสาร
ออกแล้วผู้ใดบ่มีประตูยังบ่นี่
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ลูกเรือเราขึ้นครบแล้ว
โอเคโอเค
กรุณาลงรถยูรถสอยกัน อย่าขาหอดได้เด้อการมาหอดย่ำล่ำจังหอด
ทำเขินอาย
เบิ่งสิขึ้นมา มาแล้วน้อง อะไรสิขึ้นมาเอามานั่งอย่างนี้มาไอ้
นั่งนี่ประจำครับ
ไอ้แง่ไอ้เนียน
พอเร็ว
มีฟังหรือเปล่า
โอ้ปานนี้แง่ปานนี้ยังมานำกัน
เร็วๆนี่
เอามาแง่ไอ้หนังพุ่นนะว่างนะเอาพี่น้องลงปิดไลฟ์สนิทกันเด้อครับเด้อโอ้ยขันบ่ปิดคลิป
นั่งรถคันนั้น
บ่ปิดคลิปก็สิบ่ไปนั่งดอกพี่น้องโอ้ยตายตาย
วันนี้คือว่านี่
โอ้ยก็
สองมือแล้วที่ว่านี่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามในกันได้กันกันแล้วกันนะครับพี่น้องนะครับของช่างแซมชนะชัยลำเพลิน Official ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับคอนเทนต์ด้วยครับคอนเทนต์
ฮะ
วันนี้ไปโทษแม่ว่าเขาบอกว่าพี่
อ่ะแม่เขาว่าคอนเทนต์นี่
ไป
คอนเทนต์ครับเราทำคอนเทนต์เฉย
ไปแม่ไอปิดคลิปแล้ว
คนหยา
ไอปิด
สิมา